ฮาเลลูยาพระเจ้าทรงอยู่ในฟ้าสวรรค์อาเมนไหมครับ
อาเมน
และพระเจ้าทรงเทพระพรนานาประการของพระองค์ให้กับเราพี่ต้องนั่งลงก่อนนะฮะ นั่งลงสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเช้านี้ขณะที่ผมกำลังคิดอยู่ว่า จะใช้คำพูดทักทายพี่น้องยังไงดีนะฮะก่อนที่จะเริ่มนมัสการนะฮะ และเมื่อกี้นี่เองนะผมก็ไปเข้าห้องน้ำนะฮะ แล้วผมก็กำลังล้างมือนะฮะ ผมก็เห็นกบสองตัวนะฮะ เป็นของห้องน้ำผู้ชายนะจะเห็นกบอยู่2ตัวนะสีเขียวๆนะฮะไม่ใช่กบจริงๆนะฮะแต่มันเป็นกบที่เป็นเซรามิกนะฮะ ผมก็ดูแล้วก็มันมีรอยยิ้มครับพี่น้องไปดูนะฮะกบนะมีรอยยิ้มนะผมก็เลยคิดได้ว่าโอ้พี่น้อง รู้สึกยังไงบ้างในอาทิตย์นี้นะฮะ พี่น้องยังรู้สึกยัง happy อยู่ไหมยังมีความสุขอยู่ไหม นะฮะ กับพระเจ้าหรือว่ากับชีวิตของตัวเองเนี่ยพี่น้องยังรู้สึกยังชื่นชมยินดีอยู่ไหมว่าตัวเองยังมีคุณค่า นะฮะให้พี่น้องตอบกับตัวเอง นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งคือว่าพระเจ้า มองเราทุกคนเป็นคนสำคัญเอเมนไหมครับ เราทุกคนเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระเจ้า ตั้งขึ้นมาเพื่อที่ให้เราได้นมัสการพระเจ้า นะครับบางคนนะครับ เมื่อเขาคิดว่าการที่มาโบสถ์เนี่ยเป็นแค่หน้าที่ การที่เราเป็นคริสเตียนนะเราเป็นหน้าที่เท่านั้นเองที่เราต้องทำนะเป็นเพราะเราหน้าที่ นะฮะ แต่เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างมาทำมาแทนหน้าที่ของท่านเนี่ย เราก็จะหายไปจากพระเจ้า ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าหลายคนนะครับยกตัวอย่างเช่น วันอาทิตย์ยังทำงานอยู่ ไม่ได้มาที่คริสตจักร อันนี้แสดงว่าเราให้ความสำคัญกับหน้าที่มากเกินไปเมื่อเราคิดว่าโอ๊ยการเข้าหาพระเจ้าน่ะเป็นหน้าที่ แต่เมื่อเรามีงานใช่ไหมมีงานที่เราบอกโอ๊ยหน้าที่เราต้องทำงาน ปุ๊บเราก็ห่างหายจากพระเจ้า ลืมไปว่าพระเจ้าสร้างเรามา สิ่งเดียวนั้นนะครับพี่น้องเพื่อนมัสการพระเจ้า เพื่อรับใช้พระเจ้าเพื่อสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าสร้างเรามา และผมขอบคุณพระเจ้า ที่เราอยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้ ที่เราได้นมัสการพระเจ้าเอเมนไหมครับ
อาเมน
แน่นอนว่าพี่น้องบางคนของเรากำลังเดินทางมาแต่นะครับเขาก็จะมานมัสการพระเจ้าให้เรายืนขึ้นด้วยกันพี่น้อง นะครับให้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าเวลานี้นะฮะ ให้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าที่เราอยู่ตรงนี้พี่น้อง หลายคนไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะว่าเขามีภารกิจต่างๆมีหน้าที่ที่เขาต้องทำ แต่พี่น้องอยู่ที่นี่เพราะพระเจ้าเลือกพี่น้องอยู่ที่นี่และพี่น้องตอบสนองพระคำของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันเวลานี้ฮาเลลูยายกเสียงของเราขึ้น ฮาเลลูยาพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของลูกทั้งหลายที่ได้มาอยู่ตรงนี้ต่อหน้าเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ คือต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นมาเพื่อที่นมัสการพระองค์เพื่อถวายพระสิริแด่พระองค์พระเจ้าค่ะไม่ใช่เพื่อปฏิบัติในโลกนี้สิ่งของในโลกนี้แต่พระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายปฏิบัติรับใช้พระองค์พระเจ้าค่ะและในวันอาทิตย์นี้พระเจ้าต้องการให้ลูกทั้งหลายได้มาร่วมกันสามัคคีทำร่วมกันอธิษฐานร่วมกันและนมัสการพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ลูกจึงขอบคุณพระองค์สำหรับผู้รับใช้และพี่น้องของข้าพระองค์ที่อยู่ที่ทุกๆคนในเช้าวันนี้ เขาจะได้รับประสบการณ์ใหม่ในการนมัสการพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะสัมผัสเขาอย่างมากมาย และพระเจ้าจะทรงเปิดตาใจเขาได้เห็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ในชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้า ลูกเราจะขอ ฝากช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์ ทั้งชีวิตทั้งลมหายใจของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์ นมัสการและอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องให้พี่น้องมีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้าด้วยกัน นี่เป็นเวลานมัสการพระเจ้า มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มาอีกครั้งหนึ่งมา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มา สักวัน สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกเขาจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของมารดาผู้รับและเลือกพระองค์สักวัน บอกกับพระเจ้าสักวัน สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกเขาจะก้มกราบลง แต่ทรัพย์สมบัติล้ำค่าคงเป็นของมารดาผู้รับและเลือกพระอ งค์ มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มา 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 เพราะเรามานมัสการพระเจ้าเพราะเรารู้จักพระองค์ที่เราเชื่อ ในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ข้าไม่รู้ว่าเหตุไรพระเจ้าสำแดงพระคุณปารา เหตุไร ที่พระเยซูยอมไถ่ล้างใจ ข้าให้สะอาดแต่ข้ารู้จัก แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อาจรักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จงถึงการระวันนั้นได้ ข้าไม่รู้ว่าพระองค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไรเมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่บอกกับพระเจ้าด้วยกัน แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จงถึงการวันนั้นได้ ไม่รู้ ว่าพระวิญญาณดลใจให้ข้าเห็นบาปอย่างไร หรือเมื่ออันคลั่งตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจใช่แล้วโปรดเจ้าค่ะ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จงถึงการระวังนั้นได้ ไม่รู้ ว่าเมื่อใดเสด็จมาเวลาเช้าสายบ่ายเย็น หรือข้าต้องถึงความมรณะหรือใด พบในเวยกเสียงของเราขึ้นพี่น้องบอกกับพระเจ้าแต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจรักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ ทรงถึงการระวันนั้นได้ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่ง มอบไว้กับพระองค์ ทรงถึงการระวันนั้นได้ ข้าแต่พระบิดาพระองค์เจ้าข้าลูกทั้งหลายเชื่อ คือพระเยซูพระเจ้าของลูกทั้งหลาย ลูกทั้งหลายจะร้องบทเพลงต่อไปนี้เป็นบทเพลงที่ออกมาจากใจของเราพระแด่พระบิดา ว่าลูกทั้งหลายเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ขอให้พี่น้องเองที่ได้ระลึกถึงความเชื่อที่เรามีในพระเยซูคริสต์เจ้า ว่าเราเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรง ให้ความเชื่อกับเรา ฮาเลลูยา เราร้องบทเพลงนี้บทเพลงที่ออกมาจากใจของเรา ฝากทั้งชีวิต วางลงที่พระ มอบแด่พระองค์ ทั้งชีวิต มอบชีวิตข้า พระยุงในพระ อมชูรักข้า ชั่วนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของ ชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ ติดตามพระองค์ด้วยกัน ติดตามพระองค์ ไปในทุกคนแห่ง ทุกสุขไม่หวั่น วางใจพระองค์ จะใช้ชีวิต ในทางของพระองค์ ตามพระสัญญา ชั่วนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ด้วยกัน บอกกับพระเจ้าที่สิ้นสุดใจ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของ ชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญพระเยซู พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของใช่แล้วพระเจ้าข้า เราเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา ยกออกมาจากใจของเรา หมดทั้งดวงใจ บอกกับพระเจ้าข้านมัสการ ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระ องค์ใจของเรา ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระองค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระ ข้านมัสการพระองค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระบอกกับพระเจ้าพระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้ง ดวงใจ ฮาเลลูยา ให้เราสงบใจสักครู่หนึ่งนะฮะ ในบทเพลงที่เราร้องไปที่เป็นบทเพลงเหมือนคำอธิษฐานว่าพระเยซูข้าเชื่อพระองค์ ว่าเราเชื่อในพระองค์มากแค่ไหน และที่เราบอกว่าเราเป็นของพระองค์ เราให้พระองค์มากแค่ไหน ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าสักครู่หนึ่งเป็นการส่วนตัวกับพระองค์ ฮาเลลูยา พระเจ้าครับ บางครั้งลูกทั้งหลาย เก็บในส่วนที่เป็นของลูกทั้งหลายไว้กับตัวเอง โดยไม่ยอมให้พระองค์เข้ามาดูแล เข้ามาแก้ไข เข้ามาพัฒนาให้ดีขึ้น เพราะลูกทั้งหลายคิดว่าบางครั้งชีวิตเป็นของลูกทั้งหลาย ซึ่งความเป็นจริงเป็นของพระองค์ ในเช้านี้ลูกทั้งหลายขอสารภาพในสิ่งที่ลูกทั้งหลายได้ทำผิดต่อพระองค์ เมื่อลูกทั้งหลายได้ร้องบทเพลงนี้ลูกทั้งหลายได้รู้แล้วว่า บางครั้งลูกทั้งหลายได้ทำผิดต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณในพระเมตตาของพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อลูกทั้งหลายได้เข้ามาเข้าสนิทกับพระองค์ และสารภาพ ด้วยใจถ่อม พระองค์ทรงให้อภัยกับลูกทั้งหลาย พี่น้องของข้าพระองค์เวลานี้กำลังอธิษฐานกับพระองค์อยู่พระเจ้าข้า เขาได้เผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขา และเช่นเดียวกันบางครั้งเขาลืมไปว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์ เขาพยายามดิ้นรนเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น เผชิญกับอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นพระเจ้าค่ะ ซึ่งผลที่ได้กลับมาก็คือความอ่อนล้า ความท้อแท้ใจ และเช้าวันนี้พระองค์ทรงต้องการเติมเต็มให้กับเขาพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงเพิ่มเติมกำลังใหม่ให้กับเขา พระองค์ทรงฤทธาพระองค์ทรงเกรียงไกรพระเจ้าค่ะให้เขาได้เห็นพระสิริของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ลูกทั้งหลายขอนมัสการพระองค์ด้วยบทเพลงต่อไปในบทเพลงที่ว่าพระองค์ทรงฤทธาทรงเกรียงไกร และเราก้มกราบพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงฤทธา ผู้ไม่เคยผ่านผ่าน พระองค์ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ยิ่งใหญ่กันมองหาพบได้ยิ่งใหญ่กันเกินเขาได้ ทรงประทานมาเกินเข้าใจ ข้าก้มกราบ ด้วยใจสรรเสริญ ทรงพระชน พระองค์ทรงฤทธา ข้ามีชัย ด้วยนามพระองค์ ข้าสรรเสริญ พระองค์ทรงฤทธา ฮาเลลูยา เราทรงฤทธาพี่น้อง เราร้องเพลงนี้สรรเสริญพระเจ้า พระองค์พระชน พระองค์พระชน และสถิตเคียงข้าง พระองค์ทรงเตรียมหนทาง ประทานเกินความเข้าใจ เหนือกว่าคำฝันคาดได้ ทรงกฤษยิ่งใหญ่เกินเข้าใจ ข้าก้มกราบ ข้าก้มกราบ ด้วยใจสรรเสริญ ทรงพระชน พระองค์ทรงฤทธาเอเมน ข้ามีชัย ด้วยนามพระองค์ข้าสรร เสริญพระองค์ทรงฤทธา เราทรงฤทธิ์เกรียงไกรและพระองค์ไม่เคยพันพลาดในชีวิตของเราพี่น้องเราร้องเพลงชื่นชมยินดีกันพระองค์สถิต พระองค์สถิต และเดินนำทางไปพระองค์ทรงไม่พันพลาดและไม่เคยจะพันพลาดโอ้ข้ามุ่งไป โดยอ้อมแขนพระองค์ไม่เคยทำให้พันพลาดไม่เคยทำให้พลันพลาดข้าก้มกราบ โดยใจสรรเสริญ ทรงพระชน พระองค์ทรงฤทธา ข้ามีชัย โดยนามพระองค์ ทรงพระชน พระอีกครั้งครับพี่น้อง ข้าก้มไก่ครั้งหนึ่งฮาเลลูยาข้าก้มกราบด้วยใจสรรเสริญ ทรงพระชน God is able in His name Hallelujah ข้าเชิญพระองค์ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญพระองค์ทรงฤทธาข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญพระองค์ทรงฤทธาพระเยซูพระเยซู พระองค์ทรงฤทธาให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าพระทรงฤทธาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ทางกลางพวกเรา ยกเสียงเราขึ้น เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่บอกกับพระเจ้านมัสการเป็นบัลลังก์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์ อีกครั้งหนึ่งครับนมัสการเป็นบัลลังก์ ร้องมาจากใจของเรา นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู ประทับที่นี่เชิญพระเยซู เชิญพระเยซูประทับที่นี่สุดท้ายเชิญพระเยซู เชิญพระเยซู ประทับที่นี่ พระเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอ ต้องการให้พระองค์ประทับอยู่กับลูกทั้งหลายตลอดไป แม้บางครั้งลูกทั้งหลายไม่น่ารัก แม้บางครั้งลูกทั้งหลายทำผิดต่อพระองค์ ขอยังหันไปจากข้าพระองค์ทั้งหลายเลยพระเจ้าข้า ลูกทั้งหลายขอนมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ และเวลาต่อไปพระวจนะคำของพระองค์ที่จะมาถึงลูกทั้งหลายในเช้าวันนี้ ขอเจิมด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เหนือผู้รับใช้ เหนือพระวจนะคำของพระเจ้า ให้กับพระองค์ทั้งหลายเป็นดินดีที่รับพระคำของพระองค์และงอกงามขึ้นในชีวิตประจำวันของลูกทั้งหลาย ลูกทั้งหลายจึงขอฝากเวลาต่อไปนี้ไปกับพระองค์ ขอพระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์ในที่สูงที่สุดลูกทั้งหลายจึงนมัสการและอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน